หนาว
มาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แชมป์ กูจะโหวตมึงก่อนเลย
เราเป็นคุณหมอ
แชมป์เป็น impostor โหวตมัน
พอคนเดียวเองเดี๋ยววะ
เอา impostor ออกเอาชนะแล้ว สองคน ซึ่ง
เอาเหรอ
หนึ่งในนั้นไอ้แชมป์แน่
อะไรของมึงเนี่ย
วิ่ง หนี
อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ร้องทำไม
สีเขียวจะปาดกูแล้วเออ
จริงเหรอ มึงจะปาดเขาหรือเปล่า
อ้า
เอาเชี่ยกูอยู่กับสีม่วงอ้า กูตาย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 ไม่รู้กูไม่อยู่กับใครทั้งนั้นอะ
ใครฆ่ามึง
เฮ้ย เอ้ยอย่าให้มันเฮ้ยแต่ภารกิจน้อยอยู่เลย แชมป์แอบมุดท่อทำไมกูไม่เห็นเจอมึงเลย
มึงยังไม่ตายเหรอกูก็เดินหาศพมึงอยู่เนี่ย
หาศพอะไรล่ะกูยังไม่ตาย เออ เอ้านึกว่าแชมป์ตายอ้าวแสดงว่าแชมป์เป็น
อ้าว
แต่ impostor มันออกไปนะ impostor เนี่ย
ไม่อ๋อมันออก
ออกรู้แต่ไอ้ดำเนี่ยใครฆ่ามัน
is blue ฮะ ไอ้เหี้ยมึงไม่มึงไม่เหลือเวลาให้กูวนเลยเหรอ
ไม่รู้กูโหวตแชมป์แล้วไป <laughs> ทำไมคนคนประกาศโดนเองวะเฮีย
อ้าวงี้ก็จบแล้วดิ
เออนี่เห็นไหม ทำไมกูจะไม่รู้เนี่ยตอแหลได้โล่อยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยว
สีน้ำเงินเหรอ
กูสีแดง
โอ้ยมอสสองคนอ่ะมันเยอะไปอ่ะ
ไม่ต้องเยอะหรอกมึงอะ impostor
กูไม่ได้เป็น
เมื่อกี้มึงก็พูด ไอ้ไอ้ดำมาจากไหนไอ้แดงโอ้โหจ้าดีกาละกูแร่หนีแล้วหนีแล้วไม่อยู่ไม่อยู่กูไม่เชื่อใจอะไรทั้งนั้น ข่าวเชื่อใจได้ปะวะ ตกใจหมด ตบทำไมวะเนี่ย White White hat
Yellow safe ว้าเป็นไงล่ะใช่เปล่าวะมึงรู้ได้ไงเนี่ยสีฟ้ามึงนี่นะมาพูดพูดเฉยเลยนะ
โอเค กูให้แชมป์พูดมากกว่าตาเนี่ย
หรือว่าเขาหรือว่ามันมันไม่ได้ปิดภารกิจวะ
พูดกันเองไอ้เหี้ย impostor
อ๋อ เปล่านะกูเปล่าฟู
อย่า นั่นเนี่ยชัดเจนเลย
ไหนกูว่าอะไรเหี้ย
พูกันเองพูกันเอง
กูไม่ได้เป็น
ชัดเจนพูกันเองกูไม่อยู่ใกล้มึงหรอกกูไม่อยู่ใกล้มึงหรอก
มันพูกูไม่กูไม่ได้เป็นจริง
ไม่ต้องหรอก impostor เขาไม่พูกันเองหรอก ไม่สิ impostor มันต้องพู ดูมึงอยู่ สัตว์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 นี่เอ้ย
ๆเฮ้ย ใครวะ
แชมป์มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
ใครเอียกูมองไม่ทันใครอ่ะใคร
กูจะรู้เหรอ
สีอะไรวะสีดำอยู่ข้างใน Red or green
มันไปขับเฟด
เพราะว่าสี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 ดำอยู่ ใช่ป่ะสีดำใช่ป่ะสีดำ
สีแดงอยู่กับเราไม่ใช่เหรอ
เอ้ยใช่เหรอ
สีอะไรอะเมื่อกี้มึงมองอะ
ไม่ สีดำไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอสีดำใส่อะไร
เอาเฮียออกไปแล้ว
เนี่ยสีแดงอยู่แอดมินเห็นปะ เนี่ย
อ๋อสีแดงก็ถูกสีดำเลย
เนี่ยดำไงนี่ แส
อ๋อ
ดงว่าสีดำอาตาเลย แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็อี
I have no idea how you think it was me. <laughs> Sorry.
แล้ววะ
ไอ้เหี้ยกูจำกูจำเป็นสีดำเลย
แชมป์กูก็บอกมึงอยู่ว่าสีแดง
Crewmate มา
crewmate อีกแล้ว ไอ้แชมป์เป็นแน่เลยเนี่ยพูดเงี้ย
กูไม่เป็นสีฟ้าจะปาดกูอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยครั้งเดียวผ่าน
เฮ้ยปิดไฟว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสีขาว
สีขาว
สีขาวต่อหน้าต่อตากูเลยคิว
ไว้ไปเลยอยู่
คิวฟรอนต์มี
เฮ้ยเฮ้ยทำไมสีเขียวปกป้องจังอ่ะครับอ้าว
ไม่รู้ไอ้ขาวอยู่กับกูอยู่ตรงนั้นอะอยู่ตรงนั้นเลยอยู่แนบเนื้อกันเลย
อีสานอีสานออกไปแล้ว เอ้ย ส้มหมดกูเฉย
อ้าวอ้าวอ้าวฆาตกรสองคนมันชัดเจนแล้วเนี่ย
สตรอเบอรี่เก็บเกม
ฆาตกรสองคนเนี่ยมันชัดเจนไหมล่ะ โหวตกูอยู่อะเห็นไหม เรียบร้อยแชมป์เรา
เชี่ยพี่เคนมึงรอตบโต๊ะเลยเดี๋ยวกูไปแก้ไฟก่อน
กูโดนตายดิกูตาย
ตบโต๊ะนี่ใช้เวลากี่วิ
ตบได้แล้วไม่เงี้ยหรอ หาว
หักคอ Yellow น่าน่าน่ะโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยสีส้มมันไม่เชื่อกูอ่ะ
มึงโหวตใครไปแชมป์
ไว้ขาวโหวตขาวแต่สีส้มไม่โหวตกูอะ
ได้
เอาเอาอีเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะกูว่าเขียว
อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อฉันไม่คิดว่ากูปาดเองมั้งเหรอ
ไม่ไอ้เหี้ยไม่งั้นมึงไม่กด report หรอก ตบโต๊ะเลยตบโต๊ะเลย
ไม่กูฆ่าเองตบเองได้ไงอีกเจ็ดวิแชมป์ยื้อไว้ ต่อไปสีเขียวแน่นอน ไม่เขียวก็ส้มนี่แหละ
ใช่
เผด็จการ โต๊ะ You already dead เฮ้ย ถึงกับงอนออกห้องไปเลยนะ Protect imposter ฮึมฮึม
yes ปกป้องแบบออกตาออกตามาก
ยังกับแฟนกันเลยแม่
<laughs>
โหวตสีเหลืองเลยทั้งนั้นอ่ะ
เอา
อ๋อ สีส้มยังไม่เชื่อว่ากูอีกเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอเชียดิ
โอ้โห
ไอ้กว่า แจมมึงปาดคอมันดิ
ไอ้เหี้ยกูว่ากูโหวตโหวตสีส้มออกไปก่อนเดี๋ยวา
ไม่ได้แพ้ดิเฮีย กูรอกดแล้วเร็ว กดยิกมากตอนนี้
มันมันกดได้กี่รอบวะ
กด
สามรอบ
กดไม่ไม่จบวันเนี้ย What the fuck
อีดาวิดกี้เวเดอร์
โหวตตัวเองแล้วก็แพ้ไปเลยไหม กูขี้เกียจขี้เกียจคุยกับพวกมันแล้ว ปวดหัว กูโหวตมึงเหมือนเดิมอะ แชมป์โหวตไหมเดี๋ยว พอพอพอเลิกพูดเถอะ เออแล้วมาโหวตกูอีกทำไมเนี่ยไอ้ส้ม งงว่ะ
ปรากฏว่าไม่ใช่นี่คือแบบจบเลยนะ
ไม่ใช่อะไรก็มันอยู่ด้วยกันเนี่ย ผมอยู่ในเหตุการณ์ผมอยู่ในเหตุการณ์
ยังไม่ทันปาดไป โคเนนวะ
โคแนนโอไบรอัน
แงว
กูไม่ได้เป็นสักทีหรอ แม่ง
โอ้โห
แชมป์เป็น
มุมมองแบบ
กูเชื่อ
สามร้อยหกสิบองศาเออ
ไอสัตว์เลย โอเคไม่มีใครตาย รอดไปนึกว่าจะเป็นเหมือนตาที่แล้วเฮ้ยทำไมห้องไฟปิด
ฆาตกรรมในห้องไฟ
ต้องต้องมีเหตุต้องมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น อ๋อรอดโอเคไม่มีใครตาย ดีไป ห้อง โอ ทู แล้วก็อันนี้
เฮ้ยปิดไฟแล้ว
ชิบหายแล้วซ่อมให้หน่อย กูทำไอ้นี่อยู่
โอ้โหนี่ปิดไฟอะไรเนี่ยโอ้โหเหี้ย
<laughs> อย่านะ กูว่าต้องมีซุปเฮ้ยสว่างดีว่ะชอบชอบ เออ
เออ
เอาที่ไหนเนี่ย
ห้องไฟเหรอ
เอาดี
มันอยู่กันหลายคนมากเลย
ห้องไฟโจ่งแจ้งไหมเปล่า
เลด เลดเอาวะ เอาออก
กูถาม กูถาม where มึงตอบ red ไอ้เหี้ยนี่
เลดเลด lower engine
ข้างซ้าย
เลดเลดจ้ะจ้ะเอาวะยอมรับวะจ้ะจ้ะ
ไม่ใช่จาจามันแปลว่าหัวเราะได้นะในภาษาอินเดีย
โคแดงเอาไปแล้ว
Lower Engine Red เชื่อมันดูมั้ย คิดว่าไง
เชื่อ
เชื่อ
สีม่วงเขาขนาดนี้แล้ว
เออโอเคกูเชื่อ
ไม่งั้นสีแดงมันก็เถียงกลับแล้วถ้าไม่ใช่
ก็เถียงได้นะ imposter แล้วใครโหวตมึงเนี่ย
ก็มันไม่เถียงไงมันยอมรับ
ใครโหวตมึงเนี่ย
มึงไง
ไม่ใช่กู กูเป็น imposter ปาดคอไปนานแล้ว
เอาปิดไฟ
โอ้ยไม่เป็นไรปิดไฟก็เหมือนเปิดนะ
เออเหี้ย เอ้ามันปิดได้อีกเหรอวะ
ปิดไม่ได้ แล้วมึงไม่ยอม ไอ้นี่เนี่ยนะสีม่วงเป็นแน่เลย ไม่ใช่สีม่วงดิสีอาจจะเป็นสีน้ำเงิน กูอาจจะโดนปาดตรงนี้นะ ลาก่อน
มึงไปตรงไหนนี่แชทหมดแล้ว
เหลือไอ้นี่นี่ไงกูโดนขัง
ไหนวิเชียนมาอยู่ห้องไหนวิเชียน
กูอยู่ห้องเดียวกับไอ้ที่แดงฆาตกรรม
อ่า
ไม่
ไหนเอ้ามึงสีอะไรเนี่ย
สีน้ำตาลไง
อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ว
กูไปข้างบนละ ใครจะอยู่เลย
สีม่วงดูกล้องอยู่
ดูว่าจะฆ่าใครไง
มากูปกป้องเองกูทำ
เฮ้ยแชมป์
quest เสร็จ quest เสร็จ
ไม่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 กูไม่ไว้ใจมึง
ไว้ใจได้เพื่อนตั้งทำ
ไม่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 กูไม่นับมึงเป็นเพื่อนไอ้ที่ ไปไป เพื่อนหายไปไหนหมดอะ แอดมินไม่มีกูว่ามีศพแล้วแหละตอนเนี้ยแชมป์ ช่วยกันหา
ไม่ได้ทำอะไรกูวิ่งอยู่กับมึงนี่
ไปไปคนละทางไปคนละทางไปดูก่อนนั่นไงไอ้เหี้ย med bay med bay med bay ต้องมี med bay ต้องมี แชมป์มาดู med bay แล้ว
ห้องกล้องไม่มี
med bay โดนขังมีใครตายไหมไม่มีเอ้าปิดทำไมวะ มันกล้องไม่มี มันอยู่ครบเหรอวะ เอ้าสีดำมาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมันปิดอะไรวะ
communication ไม่ได้เลยเราทำ task เสร็จแล้ว
วิ่งหาศพวิ่งหาศพ
สีน้ำเงินทำไมมันอยู่เดี่ยวเฮ้ย
สีม่วงมันไม่หมุนโอเค
เจอ
ปาดด้วยอะไรอย่างอย่างอย่าง
อยู่กันสี่คน
เฮ้ย เฮ้ยสีม่วงสีม่วงจะโดดท่อสีม่วงจะโดดท่อโดดเปล่าโดดเปล่า
ไม่โดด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  ไม่โดดมันจะโดดทำไมล่ะมันแก้ไฟอยู่ ออกได้แล้วเดี๋ยวมันก็โดนปาดหรอก
เฮียกูว่าสีม่วงเป็นแน่เฮ้ยเฮียปิดประตูข้างกูแล้วนั่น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 
เชี่ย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 
ไอ้เหี้ย
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันสามคนสามคน
ขังกูแล้วขังกูแล้ว
มันไม่ฆ่ากล้าไม่ไม่ไม่ฆ่ากล้าเลยว่าไม่กล้าฆ่าหรอกเฮ้ยออกซิเจน เฮ้ยไปไปข้างบนไปข้างบนแชมป์ไปข้างบน
เฮ้ยเดี๋ยวกูกูดูสีม่วงก่อน
กูกูโดนดักมาปาดแน่เลย แกสิเฮ้ย เฮ้ยโอเคสีดำปลอดภัย
กูว่าสีม่วงว่ะยังไม่มีพิรุธมากเลย
ไม่รู้ทำ quest ไปเถอะทำท้าไปแล้ว เชี่ยสีม่วงเฮ้ยมันล็อกมันล็อกระวัง
กูกลัวสีม่วง
แชมป์ระวัง โอ้ยมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันล็อกคาเฟ่มันล็อกคาเฟ่
มันร้องหมดเลย
มันล็อก ไม่มันขังตัวเองดิมันขังตัวเอง ขังทำไมวะ วิ่งกันว่อนเลยตอนนี้ มันขังตัวเองมันขังตัวเอง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเราอยู่กันเยอะไม่ไม่ตายไม่ตาย วิ่งอยู่นี่แน่ quest เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยพูดอีกแล้ว
จะไปดูข้างล่างเลย
ชิบหายแล้ว
กูกูมีคนข้างบนอยู่ข้างล่างมีคนไหม
จะมีใคร มาแล้วไม่มีเดี๋ยวกูทำเอง
ทำเลยทำเลยเฮ้ยสีม่วงสีม่วงอย่าอย่า
ห้าเก้า
โอเค วิ่งวนกันเป็นสิริมงคล
ดำม่วงน้ำเงิน
สามรอบเพื่อเวียนเทียน
เดี๋ยวสีสีอะไรอีกวะ
หรือกูเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย เฮ้ย
อ๋อสีม่วงบริสุทธิ์เหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยแอดมินแอดมินเลย ลามเหรอลามเหรอ ลามเหรอ ไม่รู้ว่ากูเพิ่งเดินขึ้นมาอีกเชื่อมันไหมมันมันมันชี้ถูกตัวนะเว้ย
รามคือใครอ่ะ
<laughs> สีเขียวไง ลามคือเขียว
เฮ้ยแต่ว่ากูว่ากูไม่เห็นมีฮะ no proof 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 อะไรวะ you try to kill me
What the fuck
ไอ้เชี่ยไม่แต่ว่าภารกิจจะเสร็จแล้วอะ and you shut the doors I was checking door is and went และท่อ
ลงท่อเลยเหรอ
อ้าว
ใครออกวะ
สีแดงออก
ไอ้สีแดง
กูกู skip ไปก่อนแล้วกัน It is the red อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะกูวนแล้วกูว่าอาจจะเป็นสี
ว้า เหี้ยมึงเนี่ยนะ
ไม่ใช่กู
เอาแล้วมันกูโดนเตะออกอ่ะไม่นะ โอ้
ใคร ใครโหวตมึงวะ
ไอ้เหี้
โอ้ยยี่สามวิเลย
ย ใครโบดกู
เออ
เอา
ไอ้เสียสีลามจริงๆด้วย โอ้ดูพิมพ์ ดูมึงพิมพ์ดิมึงพิมพ์ไลน์มันพูดไปดีมันคิวอินฟอนต์ก็จบเลย
โอเค what proof หลักฐาน
ไหนหลักฐาน
โหวตลาด
มึงไปบังคับเขาเลยไอ้นี่รู้
<laughs>
แม่งพังแผนไปแล้วไอ้เขียว
ไอ้เขียวมันเป็นนักสู้
<laughs>
กูกูของแก้วปัดเปรียวแล้วไม่ใช่อ้าเรียบร้อย
โดน impostor ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยแต่มึงโดนโหวตออกไอ้แชมป์
ไอ้เหี้ยเออกูโดนหนวดได้ไงวันนี้
<laughs>
You and my friends would hang out on the weekend.